วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นซึ่งช้ากว่าประเทศไทย สี่ ชั่วโมง นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี มีกำหนดการเข้าพบหารือกับนายมัสอูดเปเซชกียาน ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐอิสลามอิหร่าน ก่อนเข้าร่วมการประชุมระดับผู้นำกรอบความร่วมมือเอเชียครั้งที่สามหรือการประชุม ACD ที่โรงแรมเดอะริสคาร์ตันโดฮา เพื่อเตรียมพร้อมกล่าวถ้อยแถลงบนเวที ACD ในเวลา สิบนาฬิกายี่สิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นกรุงโดฮาซึ่งตรงกับเวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบนาทีในประเทศไทย โดยนายกรัฐมนตรีจะแสดงวิสัยทัศน์ต่อที่ประชุม ซึ่งเป็นการแสดงวิสัยทัศน์ครั้งแรก หลังจากรับตำแหน่งในหัวข้อต่างๆ อาทิ เศรษฐกิจสังคมและการพัฒนาทรัพยากรอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องระหว่างประเทศสมาชิก รวมถึงหัวข้อสำคัญคือ การใช้กีฬาเพื่อการทูตระหว่างประเทศ เน้นย้ำถึงความพร้อมในการผลักดันความร่วมมือภายใต้กรอบ ACD ให้เกิดผลเป็นรูปธรรมเนื่องในโอกาสที่ประเทศไทยจะเป็นประธาน ACD วาระปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมทั้งจะมีการร่วมรับรองปฏิญญาโดฮา ในการขับเคลื่อนความร่วมมือด้านการทูตเชิงกีฬา และส่งเสริมให้ ACD เป็นเวทีหารือระดับนโยบายระหว่างประเทศในเอเชีย ซึ่งจะเป็นการสร้างโอกาสการลงทุนสำหรับนักธุรกิจจากประเทศสมาชิก ACD การส่งเสริมความร่วมมือด้านการท่องเที่ยวและวัฒนธรรมความร่วมมือด้านพลังงาน และบรรเทาผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ รวมถึงความเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานของระบบคมนาคมและดิจิทัล ภายหลังเสร็จสิ้นการประชุม เชคตาบีมบินฮามัดอัลซานี เจ้าผู้ครองรัฐกาตาร์ จะเป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงอาหารกลางวันอย่างเป็นทางการ ให้แก่นายกรัฐมนตรีและผู้นำประเทศสมาชิกจำนวน สามสิบห้า ประเทศที่เข้าร่วมการประชุมอย่างเป็นทางการ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังมีกำหนดการเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท มกุฎราชกุมาร และรองเจ้าผู้ครองรัฐคูเวต รวมทั้งจะมีการพบหารือกับประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐทาจิกิสถาน เพื่อกระชับความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้น ต่อยอดความร่วมมือในด้านต่างๆระหว่างกัน ผดิตนาถขวัญแสนสุข รายงานจากกรุงโดฮารัฐกาตาร์